สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่กัญจะพามากินกุ้งแช่น้ำปลาค่ะทุกคนค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ผักก็มีมะระ แตงกวา ผักชีค่ะ มากินกันเลยค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มค่ะ
กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ
มาค่ะทุกคนค่ะ
แตงกวาค่ะ
กุ้งสุกค่ะ
กุ้งสุกจะหวานหน่อยนะคะทุกคน ฉ่ำๆค่ะ
มันก็น้อยเกิน กินอะไรน้อยขนาดนั้น
โอโซค่ะ มาน้ำจิ้มหน่อยค่ะ หวานมากเลยค่ะ กุ้งสุกนะคะทุกคน อืม อืม
ค่ะทุกคนคะ วันนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่กันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย